The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เอ็น วัน mini จาก Oppo Smartphone ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน การแข่งขันรอบ Knock Out มาถึงโค้งสุดท้าย ตอนนี้เหลือลูกทีมของโค้ชคิมอีกเพียงสองคน ซึ่งคนต่อไปที่จะขึ้นเวที Knock Out ก็คือ คุณอิงอิงธุรดี ในรอบ Blind Audition คุณอิงอิงผ่านเข้ามาด้วยเพลง Falling ด้วยการร้องที่มากด้วยเทคนิคทำให้ได้โอกาสที่สองจากการ steal ของโค้ชเจนนิเฟอร์คิม
อิงอิงเป็นคนที่ร้องเพลงเขาเป็นคนที่แบบ perfect อะ
รอบนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่อารมณ์มันมันต้องมีความยับเยินด้านสภาพอารมณ์และจิตใจอะ
พี่ยังคงเชื่อว่านักร้องเป็นเหมือนร่างทรงที่เพลงนู้นเพลงนี้มันจะเข้ามาอยู่ในตัวเองและเราก็จะเปลี่ยน character เปลี่ยนสไตล์การร้องไปตามเพลงเพลงนั้นๆ
ฉันรู้ดีว่ายังไม่ดีเพราะฉันก็ทำได้ดีแค่เท่านั้นฉันแค่ยอมทำทุกอย่างที่จะไม่ให้เธอต้องเสียใจ ขอวอนเธอแค่สักอย่างได้ไหมเธอจะมีน้ำใจครั้งสุดท้ายช่วยบอกฉันช่วยอธิบายบอกให้ทำใจ สักที ยิ่งรักมากเท่าไร ดีแค่ไหนไม่สำคัญเมื่อสุดท้ายไม่รักกันแล้วฉัน ไม่มีความหมาย อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริงที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจหากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่โทษใคร โทษตัวเองโทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ รักเท่าไร ก็ยัง ไม่พอ
และคนสุดท้ายของโค้ชเจนนิเฟอร์คิมที่จะขึ้นเวที Knock Out ก็คือ คุณจิมมี่สุรชัย
อยากให้เธอ
คุณจิมมี่หนุ่มที่มีเสียงสูงเป็นอาวุธผ่านรอบ Blind Audition มาด้วยเพลง
มาเป็นให้มาเห็นให้มาเจอแบบ ฉัน บ้าง
เจ็บนิดเดียว
จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย
ด้วยน้ำเสียงที่สูงไม่เหมือนใครทำให้โค้ชเจนนิเฟอร์คิมไม่ลังเลที่จะ steal มาร่วมทีม
ใน อารมณ์ในซอกลึกในจิตในฝัน
ขอบคุณจริงๆครับ
เขาเหมือนกับยอดรักสลักใจกับแบงค์วงแคลชเนี่ยวิ่งชนกันอยู่ในตัวชนไปชนมาแคนนอนกันอยู่ตลอดแต่ว่าไม่ไม่เข้าไปสักทีอ่ะเออ อย่าระวังนิดนึงระวังนิดนึงอย่าใส่ vibrate เยอะถ้าใส่ vibrate เยอะ
เพลงของ พี่แหวนทิติมา มันเป็นเพลงในอารมณ์แบบเศร้าๆ
เสียงอย่างนี้หายากขึ้นจมูกหน่อยๆสูงๆเหมือนจะเหมือนจะลอยได้อย่างเงี้ย บอกไม่ถูกคุณต้องเล็งเองคนดูต้องไปเล็งเองแล้วจะเห็นทุกอย่างที่พี่พูดตอนนี้ว่าเออจริงด้วย
ผ่านความระทม เจ็บจนล้มตาย ช้ำมานานเท่าไหร ถูกทำลาย หมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวัง อันใหม่ ใจ จึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ ฉันไม่โห ร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขา คง ดี
โอ้โห พูดตรงนะครับ นี่แหละครับทีมของโค้ชคิมครับ เชิญด้านหน้าเลยครับทั้งสี่ท่าน โค้ชเจวิบอยครับเป็นไงครับดูโชว์แล้ว
ผมว่าสี่คนนี้นี่ ดีหมดเลยอะอารมณ์ออกมา เศร้าแบบซึมตามๆกันไปเลย จริงๆชอบมากๆก็ น้องโจน้องโจ น้องโจน่าจะร้องได้ดีที่สุด ตั้งแต่ได้ยินมาตั้งแต่รอบแรกๆวันนี้คุณทำอารมณ์ได้ดีมากๆนะครับส่วนคนอื่นนี่คือมาตรฐานนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วอยู่อยู่ทีมนี้
ครับขอบคุณครับโค้ชโจวี่บอยครับโค้ชแตมครับ
<coughs> เหมือนที่พี่กบบอกนี่คือทีมพี่คิมโดยแท้นะครับ รวมดีโวดีว่าเข้าด้วยกันนะครับ ฟังอยู่นี่ ฟังแล้วเหนื่อยแบบว่าจะตัดสินยังไงวะเนี่ยคือทุกคนร้องเก่งมากๆนะครับ
ใช่
สิ่งหนึ่งที่ คล้ายๆพี่โจก็คือ ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับน้องโจนะครับวันนี้ร้อง เป็น ทำให้ผมประทับใจมากๆเหมือนเขาร้องออกจากหัวใจจริงๆวันนี้แล้วก็ คือคือเขาร้องไม่ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ไม่มีอะไรเลยคือร้อง หมายถึงว่าไม่กังวลอะไรเลยอะเรารู้สึกว่าเขาปล่อยออกมาเต็มที่นะครับอิงๆเราเคยอยู่ร่วมทีมเดียวกันนะครับวันนี้
ใช่
เราเป็นดีว่าครั้งหนึ่งก็ ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ จิมมี่ก็ อย่ามาแถวบ้านพี่นะมันเสียงแหลมมานิดนึง <laughs> คือพลังเขาเยอะมากจิมมี่นี่คือถ้าให้ขึ้นอีกผมก็เชื่อว่าเขาขึ้นได้สูงกว่านี้อีกนะครับ วันนี้กีตาร์มาแปลกกีตาร์มาเพลงไทยนะครับปกติเราจะประทับใจกีตาร์เพราะว่าสำเนียงภาษาอังกฤษเขาแล้วก็ วิธีการเปล่งเสียงที่ มันคล้ายๆจะ เป็นเครื่องเป่านิดๆของเขาครับแต่วันนี้เขามา อีกแนวนึงก็ยังประทับใจอยู่นะครับ
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ แน่นอนครับ เจ้าของทีมนะครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะครับคงหนักใจแน่นอนยังไม่ต้องเลือกนะฮะ มีอะไรจะพูดถึงลูกทีมทั้งสี่คนไหมครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ พี่พี่ขอบคุณ ที่เรามาเจอกัน ขอบคุณ The Voice ขอบคุณทุกอย่างเลย คือเลือกเลือกใครก็ไม่ผิดอ่ะดิฉันรู้สึกเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเลือกใครก็ไม่ผิด เพราะว่า คือเก่งทุกคนน่ะเก่งไปหมดอะทุกคนร้องเป็นเป็นตัวเองมากเลย ถ้าจะเลือกเนี่ยพี่ก็จะเลือกจาก จากที่ความเป็นตัวของคนคนนั้นมันพอดีกับเพลงแค่ไหนนะคะ
ครับผมเอาละครับ คนแรกที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดนะครับ และคนที่โค้ชเจนนิเฟอร์คิมเลือกก็คือ
กีตาร์ค่ะ
กีตาร์นะครับคุณกีตาร์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปขอเชิญด้านนี้เลยครับกีตาร์ครับอันนี้เลยครับ เอาละครับยังเหลืออีกหนึ่งคนนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปนะครับ ทั้งสามคนมีอะไรจะคุยกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมไหมครับโจก่อนก็ได้ครับ
ก็อยากขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกอย่างแล้วก็ ค่ะอยากไปต่อค่ะ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนมาก
คุณอิงครับ
อยากจะขอขอบคุณพี่คิมเป็นพิเศษสำหรับเพลงนี้นะคะไม่ว่าจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อแต่ว่าขอบคุณจริงๆว่าพี่คิมเป็นคนที่ ดึงดึงมันออกมาจากอิง ดึงทุกอย่างแล้ววันนี้อิงก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณพี่คิมจริงๆจริงๆที่ให้โอกาสอิงอีกครั้งด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับคุณจิมมี่ครับ
ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์นะครับที่ เขาเรียกว่า จริงๆแล้วเพลงนี้ผมไม่เคยร้องโดยไม่ดูเนื้อเลยฮะเป็นครั้งแรกที่ผมจำเนื้อได้เพราะว่าเพราะว่าโค้ชคิมคือแล้วก็เพลงนี้ เป็นเพลงที่อารมณ์ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็โค้ชคิมพยายามเอาใจใส่รายละเอียดพยายามให้ผมดึงอารมณ์ให้เป็นตัวเองมากที่สุด แล้วก็ขอบคุณ เอ่อ เฮโจด้วยครับที่ทำให้ผมมายืนอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณครับ
ครับผม ยอดเยี่ยมทั้งสามคนนะครับ เอาละครับโค้ชคิมครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะเลือกอีกหนึ่งคนนะครับ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปครับ
คือมันคือสองคนที่พี่จะเลือกสามคนด้วย สองสามคนเนี้ย แทบจะมันเฉือนกันแบบ เฉือนกันเรียกว่าไม่รู้จะเลือกใครดีอ่ะมันเฉือนกันมากเฉือนจนต้องเรียกว่าถ้ามันเฉือนกันขนาดนี้ฉันคิดว่าให้ ให้โชคชะตาพาเราไปดีกว่า ขอเลือก
เลือกเถอะครับผมเสียว
ขอเลือกจอ
ขอแสดงความยินดีกับคุณโจด้วยนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปนะครับ คุณ กีตาร์กับคุณโจนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดไปนะครับเอาละครับและขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณอิงอิงและคุณจิมมี่ด้วยครับ ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับอีกสองท่านนะครับสุดยอดทั้งคู่เลยนะครับ
โอ้ยไปได้อีกไกลไปเจอกันอีก
และตอนนี้โค้ชทั้งสี่คนก็ได้เฟ้นหาลูกทีมสี่คนสุดท้ายสำหรับการแข่งขันรอบการแสดงสดเรียบร้อยแล้ว ลูกทีมของโค้ชก้องคือคุณแบมแบมนีวิรินคุณหมีธีรภาพคุณบอมปัญจพล และคุณแนทบันทิตา ลูกทีมของโค้ชเจนนิเฟอร์คิม คุณบอสปาลีรัตน์ คุณหนุ่มสมศักดิ์ คุณโจแอนนาวารีและคุณกีตาร์เพลงประพันธ์ลูกทีมของโค้ชโจอี้บอย คุณอิงกฤษวิสานีคุณบิวจรูนวิทย์คุณเกรซกุลิศราและคุณปรางปรางทิพย์และลูกทีมของโค้ชแตมคุณอิมเมจสุธิตาคุณชาติสุชาติคุณฟาร์มปณิธานและคุณเอกุญจิรา สัปดาห์หน้าสี่คนในแต่ละทีมจะเหลือเพียงหนึ่งเพื่อเข้าสู่รอบ Final Round ด้วยการแข่งขันรอบการแสดงสดที่คุณผู้ชมจะมีส่วนร่วมในการเลือกว่าใครจะได้เป็น The Voice เสียงจริงตัวจริงคนต่อไป